สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้อง ทุกคนนะครับไกลๆทั้งในและต่างประเทศคลิปนี้ จะมาอัปเดตเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนี่ครับ นี่ที่เอาผ้าคลุมไว้นี่ ของช่างนะครับ นี่ครับของช่างขายให้ช่างครับ ช่างว่าจะมาเอาวันนี้ยังไม่มาเลยครับ นี่เป็นของใหม่ครับ ของใหม่เข้า นี่ครับเข้าวันนี้ครับ แล้วก็ได้โทรทัศน์ นะครับ เต็มรถเลย ผมนี่ชอบโทรทัศน์นะครับเพราะว่า ได้ขายหลายอย่างนะครับ นี่ครับโทรทัศน์ โทรทัศน์เยอะนะครับนี่ครับ เมื่อวานนี้ผมก็ลงครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับนิดเดียวเองนี่วันนี้ได้มาเพิ่ม นะครับพรุ่งนี้ก็มีคิวจะไปรับซื้ออีกนะครับ ลูกค้าโทรมานี่ครับ อันนี้แกะนะครับ นี่ครับ เป็นงานแกะนะครับนี่ครับ <coughs> พามาดูฝั่งโลมิเนียมนะครับ นี่ครับโลมิเนียม นี่เป็นมิเนียมนะครับ งานแกะนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่เป็นงานแกะนะครับ แกะยากมากเลยครับกว่าจะเสร็จ ส่วนมากไม่ค่อยคุ้มนะครับ นะครับ แต่ก็ ต้องเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆนะครับผมถึงซื้อให้ นี่ครับอันนี้แกะเสร็จแล้วนะครับมีเนียมรอบนี้ อันนี้ไปขายอีกที่หนึ่งนะครับ ส่งอีกที่หนึ่ง มีเนียม ที่แล้วผมก็ส่งบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ งานบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่ครับ นี่เป็นอะไรเครื่องตัดหญ้าครับก็มีช่างมาซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ที่ผมเขียนไว้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น หม้อหุงข้าวนะครับเขาเรียกโล ตุดกระทะนะครับนี่ครับ โลตุดกระทะเป็นแบบนี้นะครับ ก็แกะเหล็กออกให้หมดนะครับเหล็กน็อตนะครับตรงนี้ ราคาก็ ดีอยู่นะครับ โลชิ้นเล็กครับโลชิ้นเล็กนะครับ หนักมากครับ ราคาดีโลชิ้นเล็กนะครับ เป็นยางครับ ยางเก่า ครับ นี่ครับ นี่เป็นทองแดงจากออกจากมอเตอร์เล็กๆนะครับนี่ครับ ส่วนมากทองแดงผมก็ นี่จะไม่มีมอเตอร์ใหญ่ๆนะครับอย่างที่ผมเคยลงคลิป บอกพี่น้องว่าผมไม่มี มอเตอร์ใหญ่นะครับมีแต่เล็กๆนี่ครับอย่างที่เห็นนี่ครับที่ที่ผมลงคลิปนี่ครับ แบบนี้นะครับ พัดลมครับนี่ครับ พัดลมมีเนียม มีเลยครับมีเนียมเยอะนะครับนี่ครับก็มีอยู่นะครับนี่ มองก็รู้เลยนะครับมีเนียม คนเคยแกะอย่างผมเนี่ยผมรู้เลยนะครับ มีเนียมตัวไหน นี่ครับ ส่วนมากพัดลมนี่จะไม่คุ้มค่านะครับ มีเนียมนะครับนี่มีเนียมนะครับนี่ นี่หลายตัวอยู่นะครับ หลายเครื่องครับ นี่ครับทองแดงก็ออกมาจากหม้อแปลงนะครับนี่ครับ แบบนี้ นี่ แบบนี้ครับ ส่วนมาก จากเครื่องเสียงหม้อแปลงใหญ่ๆครับ นี่ครับหม้อแปลง พวกเครื่องเสียงนะครับตรงนี้ ของพัดลมนี่จะไม่เยอะนะครับพัดลมนี่เป็น เส้นไฟนิดเดียว นะครับ นะครับ นี่ครับทองแดงนะครับ นี่ครับ กระสอบนี้ไม่ใช่ทองแดงนะครับ มีเนียมนะครับครึ่งสอบ เห็นไหมขาวๆนะครับนี่ นี่ครับ มีเนียม ของพัดลมล้วนๆนะครับแล้วก็ ของตู้เย็น เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มี นะครับของเครื่องซักผ้านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกระสอบกล้วยผมนะครับกล้วยหอมทองที่ ที่ผมลงคลิปนะครับนี่ครับ บ่มไว้ให้มันสุกนะครับ นี่ครับ นี่ครับเครื่องใช้ไฟฟ้า มีมีต้นเดียวครับ กล้วยหอมทอง นี่ครับผมจะให้ดูครับจะไปดู นี่ครับ มีต้นเดียว ลูกใหญ่นะครับ ที่ผมเคยลงคลิปว่า ถ้า มันมีน้อยๆหวีนะครับ ลูกมันก็จะใหญ่นะครับเนี่ย อันนี้มี หวีใหญ่ก็มีประมาณสามหวีนะครับนี่มีสี่หวีนะครับ เห็นไหมครับลูกใหญ่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาลูกมันออกครับนี่ครับ ผมไว้ ทำพันธุ์ต่อไปเพราะว่าผมจะ ขยายปลูกนะครับนี่ครับแต่ผมก็ไม่อยากขุดนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าผมตัดออกนี่ขุดไปปลูกสมมติว่าผมปลูกไปแล้วยอดมันดำนะครับยอดมันดำเป็นเชื้อรา ก็ ตายไปนะครับไม่ได้เลยนะครับนี่ครับ ต้น กล้วยหอมนะครับ นี่ครับตายมีต้นเก่าก็มีนะครับ นี่ครับ ตายนี่ครับต้นหนึ่ง ที่จริงก็ปลูกอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งครับตายนี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็ใช่นะครับไม่ขึ้นนะครับมันก็ ตายเหมือนกันนะครับ นะครับ ลูกใหญ่ครับ น่ากิน อร่อยมากเลยครับ หอมหวานนะครับกล้วย หอมทองนะครับ ฝั่งนี้เป็นพลาสติกนะครับ เยอะมากเลยพลาสติกแข็งผม ยังไม่แกะก็มีทั้งแกะแล้วก็มีนะครับปะปนกันไปนะครับ ครับ นี่ครับ มาดูนะครับ ยังไม่ได้คัดแยกครับ อันนี้เป็นที่ถมใหม่ครับ ดินก็พังครับสุด นี่อย่างที่ผมเคยลงคลิปนะครับนี่ครับ กล้วยนะครับรับกล้วยเน่านะครับที่เหลืองๆที่มันตาย ผมก็เอามากองไว้ให้ปลากินนะครับ เดี๋ยวก็กินไปเองครับย่อยสลายมันก็กินกินกินแหบกินของมันเองครับ นี่ครับผมเคยกองกองไว้ นานแล้วนะครับ เคยทำ ผมก็ดูจากใน YouTube นะครับ แต่ผมดูใน YouTube นี่เขาให้เอาฝุ่นขี้งัวใส่ผมไม่ใส่นะครับ เอาอย่างนี้เลยง่ายๆนี่ครับขี้งัวก็มีนะครับนี่คอกงัว ครับยุ่งยากครับผมชอบอะไรที่มันง่ายๆครับอย่างนี้แหละ กองไว้ยังก็กินเหมือนกันครับ ที่จริงว่าผมจะทำอีกกองหนึ่งครับนี่ตรงนั้น ตัดกล้วยมาเป็นกอง ไปทำเอาไว้ประมาณสี่กองนะครับนี่ครับ บัวแดงผมตายหมดแล้วครับไม่มีครับนี่ปลากิน ถ้าปลาเยอะๆนี้ไม่เหลือนะครับ ผักบุ้งก็จะไม่เหลือแล้วครับนี่ครับผักบุ้ง นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ เพื่อนๆทุกคนที่กดแชร์ให้ผม นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอผมนะครับฝาก ไว้ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ